สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดน วันมาเจอแจ็คพอตเห็ดดำเต็มตะกร้าไปแล้วนะคะ เพิ่งเข้าป่ามาเองค่ะ จริงๆ ป่านี้มันเป็นป่าเห็ดเหลืองนะคะ แต่ว่าเราได้เห็ดดำแล้วเดี๋ยววันจะเดินอ้อมเป็นป่าเล็กๆ เราจะได้ยินเสียงถนนได้ยินเสียงรถบนถนนตลอดเวลานะคะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยพี่น้องไปชมกันค่ะว่า สวยแค่ไหนทำไมแบบได้เยอะขนาดนี้ ไปชมกันจ้า ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ
เดินไกล ไปตามสายน้ำ
พี่น้องเห็ดดำเป็นดงอีกแล้วจ้า นี่แหละค่ะ ดงเห็ดดำสวีเดนนะคะ
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
ดอกไม่สวยมันก็ไม่เก็บแล้วนะคะ จับ
มาเป็นมาดามบ้าน
ไปต่อไปต่อ แล้วป่าสวยเดินง่ายมากเลยค่ะ พี่น้อง โอ้ยเจออีกแล้วจ้า เดินไปตรงไหนนะคะ ก็เจอแต่เห็ดดำเลยค่ะโอ้ยตรงนี้ เดี๋ยวเด้อ
ชัดเจน
กลุ่มไม่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าสวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ ไปชมกันจ้า
เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำติดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา ป่าสวีเดน ป่าสวีเดน ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล
เห็ดดำทัดคันตะแรนค่ะ จุดเล็กๆแต่ฟินได้ฟินได้ เราไม่ต้องถึงกับเก็บ ทุกดอกนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็เอาไว้ให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ส่วนวันก็จะเลือกเก็บแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกเล็กๆนี่เราไม่ได้มาซ้ำแล้วนะคะ เขาก็จะได้เติบโตในปีหน้าต่อไปจ้า เห็ดหนึ่งดอกเขาจะเป็นสปอร์เห็ดอีกเยอะมากเลยค่ะ คือบางคนที่เขามาดูคลิปวันนะคะ เขาก็จะแบบอนุรักษ์ธรรมชาติกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์อะไรแบบนั้น เราไม่ได้เก็บให้มันถึงกับสูญพันธุ์นะคะ มันยังคงมีเห็ด มันอยู่ที่ธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ของป่าด้วยค่ะ เพราะว่า สวีเดนมันสมบูรณ์มากนะคะ มันก็ยังคงมีเห็ดหมุนเวียนเกิดขึ้นมาเรื่อยค่ะ บางคนเขากลัวว่ามันจะสูญพันธุ์ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> นะคะ พี่น้องดูความใหญ่ของเห็ดดำจ้า นี่ดอกห่างๆแบบนี้นะคะ เขาจะบานเป็นดอกไม้เลยค่ะ ดูอุ้ย ป่านี้น่าจะ เห็ดดำขึ้นเยอะนะคะ ปีนี้ บางปีก็ไม่ได้ขึ้นแบบนี้ค่ะ สวยมาก บานเป็นดอกไม้เลยจ้า อันนี้คือบานเต็มที่แล้วนะคะ พี่น้องเดี๋ยววันพาเดินดูก่อนนะคะ วันเห็นเขาขึ้นตามทางเต็มเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋า จากจุดที่เราเก็บเห็ดเหลืองเมื่อกี้นะคะ นี่ ขึ้นแบบนี้ในหญ้าแต่ว่าเยอะมากจ้า ไม่จบไม่จบเท่านี้ ป๊าด เช็คก่อนเช็คก่อน นี่ อุ้ยดูกลุ่มนี้ดูกลุ่มนี้ ดอกเป็นดอกไม้เลยค่ะ ทรัตคันตาแรนภาษาสวีเดนจ้า ขามันจะสั้นนะคะตรงนี้ พี่น้องเห็ดดำเป็นดงอีกแล้วจ้า นี่แหละค่ะ ดงเห็ดดำสวีเดนนะคะ ดอกใหญ่มาก เจอเป็นดงค่ะ ดอกไม่สวยมันก็ไม่เก็บแล้วนะคะ จับ ดอกเฉพาะจับไว้ที่ดอกค่ะ แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ นี่สะอาดค่ะ เก็บแบบนี้ขายได้เลยนะจ๊ะ มันจะมีดอกที่บานแก่ไปแล้วค่ะ เราไม่เก็บค่ะ นี่นะคะ อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อปีหน้าไปจ้า ดอกเล็กที่ยังไม่ได้ไซส์ก็ยังไม่เก็บนะคะ เราไม่ได้มาอีกแล้ว เขาก็จะเกิดใหม่ปีหน้าค่ะ ทิ้งไว้ให้เขาเกิด เยอะมากพี่น้องเอ้ย จุดเดียวเต็มตะกร้าได้นะคะ ตรงนี้ สวยทรงดอกไม้เลยจ้า จุดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยววันอัปเดตตะกร้าให้ดูค่ะ เก็บไม่หมดเลยพี่น้องเอ้ย เดินวนไปวนมาอยู่ที่เดิมนะคะ จุดใกล้ถนนได้ยินเสียงรถแล้วค่ะ ดอกที่เป็นฝ้าเอาไม่ได้แล้วนะคะ มันจะทำให้ดอกอื่นเน่าค่ะ เก็บเอา ดูความขาสวยของเขาค่ะ เวลาขึ้นเป็นกลุ่มเก็บง่ายมากค่ะ ดูจ้าพี่น้องจ๋า ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็จุดใหญ่ๆ2จุดเต็มตะกร้าค่ะ หนักมากๆเลยได้ประมาณ3กิโลแล้วนะคะ นี่จ้า วันนี้นะคะวันก็มาเดินป่าแค่ชั่วโมงเดียวค่ะ เราก็ได้เห็ดเหลืองมันปู ไปด้วยนะคะ นิดหน่อยจ้า ป่าเล็กๆ ข้างทางนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่า
นี่คือผลงานของเราวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ 1 ชั่วโมงวันนี้พอเพียงสำหรับฤดูหนาวกับวันหยุดสั้นๆ
เห็ดมันปู ยาหอด
กลางสัปดาห์นะคะ สวัสดีค่ะ
สีสันสวยงาม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงาม
ผลงานวันนี้ค่ะ กลับบ้านกันจ้า เขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ทางน้ำไหล ทุ่งป่าฟ้าไกล
ป่าเล็กๆข้างทางค่ะ
แสงตะวัน เป็น มาดามบ้านนา ของป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน